วัดทั่วๆไปเขาชอบ ยกช่อฟ้าฝังลูกนิมิตนะ ในช่วงตรุษจีนนี่ชอบมากเลยแข่งกันทำให้ คนไปไหว้พระปิดทองฝังลูกนิมิต9วัดอะไรเงี้ย บางวัดก็ฝังเสร็จแล้วก็ขุดขึ้นมาปีหน้าฝังใหม่ <laughs> หรือฝังปีละลูก ยกช่อฟ้าช่อฟ้ามันมีหลายอัน ยกปีละช่ออะไรเงี้ย เป็นวิธี หาเงิน ของวัด ถามว่าเราได้บุญไหม เราไปยกช่อฟ้าอะไรนี้ ถ้าใจเราปลาบปลื้มว่าเราได้สร้างศาสนสถาน เอาไว้ในพระพุทธศาสนาก็ได้บุญ แต่สำหรับพวกเรานักภาวนาเนี่ยบุญพวกนี้เป็นบุญเล็กน้อย พอภาวนาแล้วเนี่ยบุญอื่นๆนะจุ๋มจิ๋มไปหมดเลย จืดชืด เมื่อก่อนหลวงพ่อไป อยู่วัดสาขาของหลวงปู่ดูลวัดหนึ่ง เช้าๆเนี่ย ปกติเราไปภาวนา โยมส่วนใหญ่เนี่ยเช้าๆจะรีบไป ใส่บาตร มีครูบาอาจารย์ ชื่อหลวงพ่อคืนตรงนั้น หลวงพ่อเห็นใครๆก็ไปใส่บาตรเราไปนั่งภาวนาอยู่คนเดียว ไปใส่บาตรเอาบุญกับเขาบ้าง เดี๋ยวชาติหน้าเกิดมาอดอยาก ไปใส่บาตร ไม่เอาข้าวมาจากโรงครัว นึกมันได้บุญตรงไหนวะ ข้าวก็ข้าววัด คนหุงข้าวก็คนวัดนะแม่ครัวหุง บุญอยู่ไหนวะ เอาละคนอื่นเขาว่าบุญเราก็บุญบ้างนะไปเข้าแถว หลวงพ่อคืนเดินมาถึงหลวงพ่ออ้าวปราโมทย์ มาทำอะไรกับเขาด้วยล่ะเนี่ย ทำไมไม่ไปภาวนา ใส่บาตรกับเขาด้วยละ ใจเราตอบไปเลยนะตอบโพล่งออกไปนะเบรกไม่ทัน ผมใส่เป็นกริยาไปอย่างนั้นเอง จืดชืดเลยนะ ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย บอกว่าผมใส่เป็นกริยาไปงั้นเองท่านหัวเราะเลยนะ มันต้องอย่าง